ถ้ามีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่น่าตามกันนะครับในด่วนนี้ฮะ ตั้งกรรมการร่วมคลัง ไอ ซี ที เจ็ด คนคลอดแผนร้อยวันกรรุกกทชชงเลิก สอง จี นี่ครับตอนนี้กระทรวงการคลังกำลังจะทำงานใหญ่ฮะกับ ไอ ซี ที จะปฏิรูปโทรศัพท์มือถือประเทศเลยฮะ คือถ้าทำได้จริงนี่ล้างไพ่ใหม่หมดนะฮะแล้วก็ประเทศไทยเข้าสู่ระบบ สามจี สามจี คืออะไร สามจี คือระบบโทรศัพท์มือถือที่สามารถจะเข้าอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วผ่านทางมือถือ สามารถจะคุยโทรศัพท์มองเห็นหน้าค่าตาอยู่เชียงใหม่อยู่กรุงเทพอยู่ยะลาขอนแก่นมองหน้ากันได้เลยนะครับแล้วมันก็ใช้งานประโยชน์อื่นๆอีกเพียบ บริการในอนาคตถ้าคนใช้เยอะมันก็จะถูกลงระบบ สามจี เนี่ยญี่ปุ่นใช้มาหลายปีแล้วใครไปญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าเขาโทรกันคุยกันเห็นหน้าค่าตาส่งอินเทอร์เน็ตอีเมลกันง่ายดายมาก เหมือนกับอินเทอร์เน็ตติดตัวประมาณนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยยังยังต่อแตะอยู่เลยนะครับยังใช้ระบบ สองจี อยู่ต่างประเทศเข้าไปนู่นกันหมดแล้วนี่ประเด็นมีอยู่ตรงนี้ฮะประเด็นมีอยู่ว่าเอกชนเนี่ย ยังยึกยักไม่กล้าทำเหตุผลก็คือบางคนก็บอกลงทุนมันเยอะต้นทุนมันแพงปัจจุบันอย่าง ที โอ ที ลองทำไปแล้วลูกค้าไม่เข้าเป้าเก็บค่ารายเดือน ห้าหกพัน บาทคนก็บอกแพงไป อย่างค่ายทรูก็พยายามจะทำแต่ว่าลูกค้าก็ยัง ยังอืดอยู่ ยังต้องเพิ่ม เนื่องจากมันมีปัญหานี้ครับคือภาคเอกชนเขาก็บอกครับบอกว่าอย่างค่าย เอ ไอ เอส True ดี แท็ก แต่ละเจ้าที่ใช้ระบบปัจจุบัน สองจี เนี่ยเขาเหลืออายุสัมปทานอยู่ อย่างของ True เหลืออายุสัมปทาน สาม ปีจ่ายผลตอบแทนให้รัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดี แท็ก เขาก็เหลืออายุสัมปทาน แปด ปีจ่ายให้รัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ไอ เอส เขาเหลืออายุสัมปทานรัฐ ห้า ปีจ่ายผลตอบแทน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นแต่ละเจ้าจ่ายผลตอบแทนไม่เท่ากัน ดี แท็ก กับ True จ่ายเยอะ สามสิบ เอ ไอ เอส จ่ายน้อย ยี่สิบห้า อายุสัมปทานก็เหลือไม่เท่ากันมันก็เลยมีข้อร้องเรียนที่ผ่านมาบอกว่าผมเสียเปรียบคุณได้เปรียบคุณจ่ายน้อยผมจ่ายเยอะ ล่าสุดกระทรวง ไอ ซี ที <coughs> ขออภัยกับกระทรวงการคลังก็เลยเสนอบอกว่างั้นเอางี้ละกันไอ้ของเดิมเนี่ยเลิกไปเลย ไอ้ปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับคุณเลิกเลย และคุณมา ขอไลเซนส์สัมปทานใหม่เป็น สามจี ทุกคนลง สามจี กันหมดไอ้ระบบเก่าเลิกซะเลิกซะไอ้ที่เราใช้อยู่เนี่ยเลิกเลยนะฮะ ทำ สามจี ใหม่ ทำเท่ากันก็คือจ่ายผลตอบแทนให้รัฐ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดถูกกว่าเดิมด้วยเดิมคุณจ่าย ยี่สิบห้า สามสิบ คุณไม่ต้องละคุณเลิกไป และของใหม่คุณมาจ่ายแค่ สิบสองจุดห้า ก็พออายุสัมปทานให้ไปเลย สิบห้า ปี กินยาวหน่อย แล้วก็ไม่ต้องมาเถียงกันว่าผมได้เปรียบคุณเสียเปรียบ ตรงนี้จะทำให้ประชาชนสบายฮะเพราะประชาชนก็จะ มีตัวเลือกที่เหมือนกันจะได้ใช้ สามจี เหมือนกันหมดระบบ สามจี ก็จะเดินได้ คนก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเห็นหน้าค่าตามองแล้วคุยกันได้ส่งอินเทอร์เน็ตกันได้จะแชทจะอะไรก็ทำได้ง่ายหมด ไอ้ตรงนี้เอาไหมแต่ปรากฏล่าสุดท่าทีของเอกชนก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้ ยังไม่ค่อยสนใจมันอยู่ที่กทช.กรรมการกำกับกิจการโทรคมนาคมเองเพราะเขามีอำนาจตรงนี้เนี่ยนะฮะกทช.เองก็เหมือนกับยังจะยืนแผนเดิม ก็คืออาจจะต้องไปเริ่มกันที่เดือนกันยายนเพราะก็กำหนดแล้วครับเอกชนจะมาขอสัมปทานก็จ่ายค่าใบอนุญาตเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท ก็ จะมี จ่ายค่า ไลเซนส์ สามจี แล้วก็จ่ายค่าสัมปทานรวมๆเบ็ดเสร็จเนี่ยนะฮะก็เฉลี่ย สิบห้า ปีก็จะประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนทางกทช.ก็ยังไม่ ยังไม่เอออห่อหมกเพราะว่ากทช.เป็นคน มีอำนาจตามกฎหมาย อันเรื่องนี้ก็อยู่ที่ พลังภายในคุณกรณ์กับทาง กระทรวง ไอ ซี ที จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างจริงๆเนี่ยได้ยังไงเพราะว่าล่าสุดอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวันนี้ก็บอกว่าก็คุยกันสี่ฝ่ายไปเลยเอากตช.เอากระทรวงการคลังแล้วก็ต้องเอาบรรดาออเปอเรเตอร์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move แต่ละยี่ห้อเนี่ยนะฮะมาคุย รวมทั้ง หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยมาคุยกันให้หมด ว่ากติกาใหม่ สิบห้า ปีเก็บ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาตามนี้ไหมท้ายสุดแล้วชาวบ้านจะได้ประโยชน์เนี่ยอันนี้มุมมองเดี๋ยวกระทรวงคลังจะเสนอรัฐนะฮะ ก็ไม่รู้เอาไม่เอานะฮะแต่ถ้าเอาก็แหมจะเป็นผลดีต่อประชาชนจะได้ใช้ สามจี